สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปยิงปืน แมทหนึ่ง แนวห้าร้อยกัน โดยที่ศูนย์เปิดไม่ใช้กล้อง
สงสัย
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สงสัยปีนี้จะได้แต่ภาพวิดีโอ เอาให้ดีนะแป๊ะ
Fire take up position.
ลมเป่าลมมันเป่า
Fire load
หน้าด้วยนี่ลมเป่าหน้า
do not cock. One not ready.
What move and shoot What move and shoot.
ต่อไปเราจะไปยิงที่ สี่ร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สี่ร้อย เมตร ต่อไปเราจะยิง สี่ร้อย ตัวเดียวนะครับ
เอาขึ้น
นี่ก็เป็นการจบแมตช์หนึ่ง ในการยิงแข่งขันทบ ที่ระยะ สี่ร้อย ตัวเดียวนะครับ นี่เป็นปืนแบบ ไม่ติดไม่ติดกล้องเป็นปืนศูนย์เปิด สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณครับ